มันจะได้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์
จะดาวน์ต่ำดอกน้อยหรือว่าผ่อนสบาย โปรไหนก็เลือกได้ตามใจค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้นะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford IMA ราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้ค่ะน้องจะพามาเก็บอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคอลเลกชันรถสีขาวของเรา ด้านหลังเราคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Ranger XLS 4 ประตูนั่นเองนะคะสำหรับราคาค่าตัวของพี่เขานะคะ ราคาเต็มๆเขาจะอยู่ที่ 924,000 บาทนะคะ หรือว่าจะรับส่วนลดไปเลย 125,000 บาทนะคะ ราคาเหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าอยากดาวน์น้อยๆนะ แบบว่าใช้เงินออกรถสบายๆนะคะ อยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้น หรือว่าแบบน้องป๊อปคะพี่ไม่อยากผ่อนแพงเลย ผ่อนถูกๆนะคะ ผ่อนสบายๆก็ได้เริ่มต้นที่ 8,000 กับอีกนิดๆเท่านั้นเองนะคะ นี่โปรโมชั่นเด็ดๆโดนใจอย่างนี้นะกับพี่ Ranger XLS คันนี้นะคะ เดี๋ยวป๊อปพามาดูว่า Ranger XLS คันสีขาวด้านหลังเราคันนี้นะคะ เขาแต่งอะไรไปบ้างแล้วคุณสมบัติของพี่เขามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะ คันนี้เป็น Ranger XLS 4 ประตูนะคะ เขายกสูงมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ เป็นแบบ Single Turbo แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเอง มาพร้อมกับอะไรคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ ทั้งหมด 6 สปีดด้วยกันนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ มีมาให้ถึง 4 โหมดเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีโหมดธรรมดานะคะ มีโหมด Eco ลากพ่วงนะคะ แล้วก็มีโหมดถนนลื่นให้นั่นเองเนาะ รองรับในทุกๆการใช้งานนะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS คันนี้ แล้วชุดแต่งเขามีอะไรบ้างนะคะ หน้าตาหล่อๆอย่างนี้นะ คันนี้ไม่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ค่อยได้มีมาให้เห็นบ่อยๆนะคะ ที่ลูกค้าจะแต่งรถประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวน้องป๊อปพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะที่พี่ๆเห็นนะ บนฝากระโปรงด้านหน้านะคะ จะมีอะคริลิกคำว่า Ranger มาให้นะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะ จะได้ตัดกันกับรถสีขาวเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ กระจังหน้าชิ้นนี้เป็นไงสวยเนาะรถสีขาวใช่ไหมคะ กระจังหน้าก็ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวดำนะคะ เพื่อที่จะให้คุมโทนแล้วก็ให้ตัดกันแต่ว่าจริง ๆ แล้วอะเจ้าตัวกระจังหน้า FORD อันเนี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ จะเป็นสีขาว สีแดง สีเขียว สีม่วง สีเหลือง ลูกค้าชอบสีไหน สีไหนถูกโฉลก สีไหนมงคลนะคะ เลือกติดกระจังหน้าได้เลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังมีไฟ LED ให้อีกต่างหาก 3 ดวงเลยนะคะ ซึ่ง LED ตรงนี้เลือกได้เหมือนกันนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้สีขาวหรือว่าอยากได้สีส้มนั่นเอง มาดูกันต่อเลยค่ะว่าด้านล่างนะคะ ของรถคันนี้เขามีอะไรบ้างนี่ หน้าตาดูดีอย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะ เขาติดชุดนะคะ เป็นชุดกันชนของ Victor นั่นเองนะคะ ซึ่งชุดกันชน Victor นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ จะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำนะคะ เป็นแบบดำเงาทั้งชิ้นก็ได้เหมือนกัน ซึ่งการติดตั้งนะคะ เจ้าตัวกันชนหน้า Victor อันนี้เนาะ เราจะไม่ได้ยุ่งกับกันชนอันเดิมนะคะ เพราะว่าเราทำการครอบเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วมาด้วยนี่ ยิงซิลิโคนตามขอบให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นแล้วก็น้ำเข้าไปอยู่ภายในชุดแต่งของเรานั่นเอง แล้วก็อกด้านล่างนะคะ นี่ตรงนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ เป็นแบบว่าแอบสีบรอนซ์ด้านๆนิดนึงเนาะเพิ่มแบบว่ามิติเพิ่มสีสันให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะว่ารถคันนี้นะ มีอะไรมาให้อีกบ้างนะคะ นี่ ไฟหน้านะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS นะคะ เป็น LED เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนี่ เป็นยังไงล่ะคะ ไม่ต้องคอยมาแบบว่าหมุนแกรกๆคอยเปิดปิดเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟนะคะ ไฟ LED ที่เป็น Daylight นะคะ เป็นตัวรูปตัว C เนาะ เป็นไฟ C cam แบบนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้านั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวครอบไฟหน้าอันนี้นะคะ เป็นแบบสีดำด้าน ตรงรุ่นเพราะมีคำว่า Ranger สีแดงมาให้นะคะ แอบมีสีแดงนะ ติดติ่งๆมานิดนึงนะคะ ให้มันแบบว่าดูโดดเด่นเนาะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ทางด้านล่างที่พี่ๆเห็นนะ เขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ซึ่ง ตัวไฟตัดหมอกอันนี้นะคะ นอกจากชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเอาไว้ตัดหมอกได้นะคะ เวลาฝนตกหนักๆ ก็เปิดได้เหมือนกัน หรือว่าเวลาที่พี่ๆขับรถนะ ขึ้นลานจอดนะคะ หรือว่าลงใต้ดินเนาะหรือว่าขับรถแบบพลบค่ำความเร็วไม่ได้สูงมากนะคะ เวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยไปทางไหนเนี่ยไฟตัดหมอกด้านนั้น เขาก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนี่เป็นไงล่ะคะ เพิ่มทัศนวิสัยให้นะ เวลาขับขี่ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อเลยสำหรับรถคันนี้นะคะว่าชุดแต่งที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปมีอะไรอีกบ้างนี่ ใหญ่ๆ โตๆแบบนี้เห็นไหมคะ อลังการสุดๆไปเลยนะ ซึ่งตัวคิ้วล้ออันนี้นะคะ จะเป็นคิ้วล้อของ Victor เหมือนกัน จริงๆ คิ้วล้อ Victor มีให้เลือกหลายแบบมากๆนะคะ จะเป็นแบบเรียบ 3 นิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ 6 นิ้วก็ได้ ซึ่งลูกค้าเลือกมาตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นคิ้วล้อ Victor แบบเหลี่ยมนะคะ เป็นไซส์ 6 นิ้วนั่นเองเนาะ เพื่อที่จะให้มันยื่นออกมาเพื่อรับกับตัวหน้ายางนะคะ ของตัวรถคันนี้ แล้วก็คันนี้นะ ถ้าเป็น XLS นะคะ เดิมๆอ่ะแม็กเขาจะอยู่ที่ขอบ 17 แต่ว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 20 มาพร้อมกับยางดีเซนตินั่นเองนี่ ชื่อยางแบบว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะดีเซนติเขาเป็นยางไทยนะคะ ถ้าถามว่าน้องป๊อปครับยางดีเซนติยางไทยดียังไง ยางไทยเขาผลิตในประเทศเรานะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเวลาวิ่งนะคะ ดอกยางเอยหน้ายางแก้มยางนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าคุณสมบัติเนาะเขาก็จะเหมาะกับบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสบายใจหายห่วงได้เลยแล้วยางดีเซนติผลิตในบ้านเราไม่ใช่เท่าไหร่นะคะ ได้รองรับมาตรฐานของอเมริกาด้วยนี่เป็นยังไงมั่นใจได้เลยนะคะ ตัวแม็กนะ อันนี้เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ แล้วก็เป็นสีแบบดำด้าน ลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นแบบซี่ตั้งแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบลายก้านไวแต่อย่างใดเนาะก็เลือกเป็นซี่ตั้ง ถ้าสังเกตนะ ตรงนี้เขาจะมี detail เล็กๆ นิดนึงนะคะ ตามเหลี่ยมเขาก็จะบุ๋มลงไปเนาะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพิ่มเขาเรียกว่า เพิ่มความดุความหล่อความดูดีให้กับรถคันนี้นั่นเองนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรให้อีกบ้าง กระจกมองข้างนะคะ ของรถฟอร์ดเราใหญ่มากๆอยู่แล้วนะคะคันนี้กระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อย ไม่ต้องคอยหาไม้มาแหย่นะคะ หรือว่าไม่ต้องคอยสะกิดคนข้างๆว่า เธอเธอกดกระจกลงแล้วปรับกระจกมองข้างให้เราหน่อยสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระจกมองข้างอันนี้นะ มาดูกันต่อเลยค่ะว่ามีอะไรอีกบ้างนี่ หน้าตาดูดีอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ เบ้ารองมือจับลูกค้าก็เลือกที่จะใช้เป็นแบบสีดำด้านเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับโลโก้คำว่า Ranger สีแดง ใช้เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันรอยต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเล็บเอยรอยเหรียญนะคะ รอยกุญแจหรือว่าเป็นของต่างๆ ที่อยู่ในมือเรานะ นอกจากสวยงามหล่อแล้วเห็นไหมล่ะคะ ตัดกับตัวรถยังช่วยปกป้องรถสุดที่รักของเราได้อีกด้วย ไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าภายในรถคันนี้นะเขามีอะไรอีกบ้าง นี่ เดี๋ยวน้องพาเข้าไปดูนะคะ เหมือนพี่ๆมาดูรถกันเองเลยนะ เบาะนะคะปรับ4ทิศทางทั้งคู่นะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS คันนี้นะ พวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะคะ หน้าจอของคนขับจะอยู่ที่ไซส์ 8 นิ้วนะคะ หน้าจอกลางหรือ Sync 4A จะอยู่ที่ไซส์ 10 นิ้วนะคะ มี USB port มาให้ทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกันนะ เกียร์นะคะ 6 สปีดเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าเบรกมือนะคะ จะยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่ก็ไม่เป็นไร หรือว่าพี่ๆลูกค้าท่านไหนนะ แบบน้องป๊อปพี่ชินกับการขับเกียร์กระปุกมากเลยอะถ้ามาขับเกียร์ออโต้อะพี่จะขับได้ไหม ปัญหาเนี้ยค่อนข้างเจอบ่อยนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วขับได้ไหมขับได้ค่ะแล้ว ขับง่ายกว่าเดิมด้วย เพราะว่าพี่ๆไม่ต้องคอยเหยียบคลัตช์อีกต่อไปนะคะ แล้วนอกจากนี้นะ นอกจากเกียร์ 6 สปีดนะคะ หรือว่าโหมดการขับขี่ที่มีมาให้ 4 โหมดแล้ว ถ้าสังเกตดีๆนะ ตรงแท่นเกียร์เมื่อตะกี้นะคะ เราจะมีโหมด M มาให้พี่ๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่ๆคนไหนยังชินกับการขับเกียร์กระปุกอยู่นะคะ สามารถ turn นะคะ หรือว่าเลื่อนมาเป็นเกียร์ M แล้วก็ทำการ change เกียร์ 6 speed ได้เองเลยนะคะ นี่รองรับในทุกๆการใช้งานนะอย่างที่น้องบอกไปนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงกลาง Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมได้ไร้สายเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนี่ออปชันให้มาเยอะๆครบๆอย่างนี้เลยนะคะ ด้านหลังที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นครอบฝาถังน้ำมันนั่นเองนะคะ เป็นแบบสีดำด้านมาพร้อมกับเต้าโลโก้ Ranger นะคะ ที่เป็นสีแดงเนาะเขาจะทำให้เขาเรียกว่าเพิ่มมิตินะ เพิ่มมิติเพิ่มสีสันให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ พร้อมกับคันนี้นะ สามารถบรรจุน้ำมันได้นะคะ เป็นน้ำมันดีเซลทั้งหมด 80 ลิตรด้วยกันเนาะมาดูกันต่อเลยค่ะว่าด้านหลังคันนี้นะของพี่เขามีอะไรอีกบ้างนี่ หล่อเท่เหล่ท่อสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ด้านหลังนะโดยปกติแล้วค่ะ ถ้าเป็นเจ้าตัว Ranger XLS นะคะ ไฟท้ายเขาอ่ะจะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยลูกค้าเปลี่ยนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบส่วนใดส่วนหนึ่งนะ เปลี่ยนทั้งโคมเลยนะคะ เป็นไฟ LED แล้วก็มาพร้อมกับข้อไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำด้านเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่สามารถสังเกตเห็นได้เลยเด่นๆนี่ครอบฝาท้ายนั่นเองนะคะ ตัวครอบฝาท้ายอันนี้นะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนกับตัวกระจังหน้าเลย พี่ๆสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้พื้นหลังสีอะไร อยากได้ตัวอักษรสีอะไรนะคะ เลือกได้เขาเรียกว่า มีออปชันเป็นแบบ custom นี่ customize เฉพาะลูกค้าเลยนะคะ ถ้าพี่ๆชอบ สีแดงล่ะครับน้องป๊อปเป็นยังไงได้เลย สีเหลืองก็ได้ ชมพูก็ได้ สีเขียวสีม่วงนี่น้องจัดให้ได้หมดเลยนะคะสำหรับสีตรงนี้ถ้าชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่รถคันนี้ใส่เข้ามาเพิ่มเติมนั่นก็คือเจ้าตัวอะคริลิกนะอะคริลิก Ranger นะคะ ด้านล่างตรงนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ เหมือนกันเลย ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำแบบดำด้านนั่นเองนะคะ ติดเข้าไปเขาเรียกว่ามันเพิ่ม texture ให้กับตัวรถจริงๆนะ เพิ่มมิตินะคะ เพิ่มสีสันให้กับตัวรถ ซึ่งด้านท้ายนะคะ เจ้าตัว Ranger XLS คันนี้เขามีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจะไปแสดงผลที่หน้าจอ Sync 4A ตรงกลางนั่นเองนะคะ เวลาถอยเนาะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเขาจะมีระยะให้ สีเขียวเหลืองแดงนะคะ มาพร้อมกับระยะล้อนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แสดงผลหน้าจอตรงกลาง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พลาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือซาดาเห็นไหมคะนี่อลังการใหญ่โตอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็คือ roller นั่นเองนะคะ roller lid หรือว่าเป็นตัวฝาท้ายเนาะซึ่งอันนี้นะคะลูกค้าเลือกมาเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ พอเป็นแบบไฟฟ้าเขาจะมีรีโมทอันนี้มาให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ ฝาท้ายอันนี้เป็นของ Hamer นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งนะ บอกน้องป๊อปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องป๊อปหาให้ อันนี้เขาก็จะมีนะคะ มีมาให้นะ นี่เวลาเปิด อ่ะไม่ติดไม่เป็นไร กุญแจไม่เป็นไร เรายังมีตรงนี้ให้นะคะ อีกที่หนึ่งนะ สามารถกดเลื่อนได้นี่ จะเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากกุญแจที่มีให้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน พร้อมไฟมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วจอดรถในที่มืด จอดรถตอนกลางคืนนะคะ หายห่วงเลยว่าจะมองสิ่งใดไม่เห็น เพราะว่าใน roller นะคะ มีไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อตะกี้นะ ถ้าพี่ๆคนไหนดูคลิปมาถึงตัวนี้แล้วเดินผ่านไปอาจจะเห็นแบบเอ๊ะน้องป๊อปครับ ที่ประตูมีอะไรแวบๆหรือเปล่านะ มีอะไรสีดำๆหรือเปล่านะคะ นี่ อันนี้น้องบอกเลยนะว่าไม่ค่อยเห็นคนติดนะคะ หรือว่าไม่ค่อยเห็นคนใส่บ่อยๆเนาะเขาคือกาบข้างนะคะ ที่เป็นของชุดวิกเตอร์นั่นเอง ลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นแบบสีดำด้านแล้วอันเนี้ยติดทั้ง 4 ประตูเลย น้องบอกว่าพอติดเข้าไปอ่ะ มันทำให้รถดูใหญ่นะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนี่ เป็นยังไงบ้างล่ะคะกับรถคันนี้นะ เจ้าตัว Ranger XLS 4 ประตูยกสูงของเรานะคะ ถ้า พี่ๆ คนไหนนะคะสนใจไม่ว่าจะเป็น Ranger Everest นะคะ หรือว่า Raptor นะ ติดต่อป๊อปได้เลยนะคะที่ 0841465241 ค่ะ หรือว่าน้องป๊อปที่อยากได้ข้อมูลตัวรถนะคะ ทักมาได้นะคะ โทรหาน้องป๊อปได้เลยยินดีให้คำปรึกษา แล้วเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าที่สาขานะคะที่โชว์รูมมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อ คอยดูแลเรื่องไฟแนนซ์ให้กับพี่ๆทุกคนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหายห่วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวรถสเปครถราคายอดผ่อนยอดดาวน์หรือว่าดอกเบี้ยนะคะ ทักมาหาป๊อปได้เลยนะคะ ทักมาปรึกษากันได้ อย่าลืมนะคะ ติดต่อป๊อปที่ 0841465241 ค่ะ 0841465241 หรือว่าจะเข้ามาเจอกันที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 ก็ได้นะคะ แล้วให้น้องป๊อปได้เป็นที่ปรึกษาของพี่ๆทุกคน อย่าลืมโทรมานะคะ